กับผมนายประสิทธิ์มนาหวาน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ย่านใหญ่ทุกท่าน แล้วก็น้องๆหนูๆเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ
นะครับที่มาร่วมงานด้วยกัน และน้องๆคุณครูด้วยขอบคุณครับ
โลกเขตหนึ่ง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับท่าน และก็ได้รับมอบอาคารเรียนที่
สาม สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะกราบขอบพระคุณท่าน รองแม่ทัพภาคที่สาม
โอ้ยคนสวยอ่ะทางนู้นได้ซองแล้วลบ
มาสตางค์มามาสตางค์ตางมาอีกรอบและท่านผู้ใหญ่นะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านย่านใหญ่นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ยังไม่ครบ ได้กรุณาเห็นความสำคัญนะคะของการศึกษาแล้วก็ได้มอบงบประมาณเพื่อมาสนับสนุน